คุณผู้ชมบินลัดฟ้าสู่มหานครที่ใครหลายคนก็ชื่นชอบเช่นกัน เราจะพาคุณผู้ชมเหินฟ้าสู่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีสีสันต่างๆมากมาย ทั้งกลางวันและยามค่ำคืน และจุดเด่นที่ทุกคนต้องไม่พลาด หากจะไปประเทศมาเลเซียนั่นก็คือ ตึกปิโตรนัส หรือทวินทาวเวอร์ที่เรารู้จักกันนั่นเอง ซึ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่จะต้องแวะเวียนมาที่นี่ แต่สำหรับเป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้ ก็คือการเข้าร่วมงานอัปเดตเทคโนโลยีจากบริษัท NVIDIA บริษัทยักษ์ใหญ่ที่สุดในด้านการผลิตชิปประมวลผลทางด้านภาพหรือกราฟิกที่มีชื่อเสียงนั่นเอง โดยงานในครั้งนี้มีผู้สื่อข่าวสายเทคโนโลยีจากหลากหลายประเทศ เข้าร่วมงานเพื่อรับฟังการอัปเดตเทคโนโลยีกันมากมาย โดยงานในครั้งนี้ทาง NVIDIA ได้มีการอัปเดตเทคโนโลยีมากมาย พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่อาศัยเทคโนโลยีให้เราได้รับทราบกัน ซึ่งในงานยังได้รับความสนใจจากผู้สื่อข่าวเป็นจำนวนมาก สำหรับเทคโนโลยีแรกที่นำเสนอในงานนี้ก็คือ GeForce GTX Titan ซึ่งถือเป็นสุดยอดของชิปประมวลผลในระดับโลกณขณะนี้ โดยประกอบไปด้วย CUDA Core ถึง สองพันหกร้อยแปดสิบแปด Gigaflops ถึง สี่พันห้าร้อย และทรานซิสเตอร์ถึง เจ็ดพัน ล้านเลยทีเดียว ซึ่งถือเป็น Graphics Card ในระดับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ พร้อมกันนี้ยังมาพร้อมกับ จี พี ยู Boost สองจุดศูนย์ ซึ่งถือเป็นเวอร์ชันล่าสุด ที่ให้ประสิทธิภาพการทำงานที่มีความเสถียร รวมไปถึงแฟนๆที่ชื่นชอบการ Overclock แล้ว การ์ดรุ่นนี้สามารถตอบสนองการใช้งานได้อย่างดีเยี่ยม รวมถึงความสมจริงของภาพนั้นก็ให้ความรู้สึกเหมือนมีชีวิตจริงๆ นอกจากนี้ยังได้นำส่วนหนึ่งของโน้ตบุ๊กระดับ gaming มาแสดง และให้ทดสอบประสิทธิภาพ รวมถึง GeForce GTX Titan ซึ่งได้นำมาแสดงให้ชมเป็นของจริงในงานครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนต่อมาที่ได้รับความสนใจจากสื่อเป็นอย่างมาก ก็คือ NVIDIA Project Shield ที่มีกระแสข่าวและภาพออกมาตั้งแต่เดือนมกราคม ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมการออกแบบสำหรับคอเกมใหม่ล่าสุด ที่สามารถพกพาและเชื่อมต่อกับมอนิเตอร์ในการเล่นเกมได้ โดยรองรับการใช้งานแบบ Android ซึ่งจะมาพร้อมกับ Tegra สี่ จาก NVIDIA และ ซี พี ยู เป็นแบบ Quad Core เอ สิบห้า หน้าจอขนาด ห้า นิ้วแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี มีพอร์ตไว้เชื่อมต่อ และพร้อมกับมีลำโพงในตัว นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ได้อีกด้วย สำหรับการเล่นเกมนั้นจะเล่นผ่านระบบสตรีมมิ่ง ซึ่งคาดว่าน่าจะเปิดตัวจริงราวปลายปีนี้อย่างแน่นอน ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของ Grid ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สามารถแชร์การใช้งาน ซึ่งหากจะพูดให้เข้าใจแล้ว ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับการใช้งาน Storage Network นั่นเอง ที่ผู้ใช้สามารถเข้ามาใช้งานร่วมกันได้ โดยเทคโนโลยีนี้จะแบ่งการใช้งานกราฟิก ในแผนก ซึ่งถือเป็นการแบ่งการใช้งานในเชิงของฮาร์ดแวร์ เพราะที่ผ่านมาการใช้งานประเภทนี้จะเป็นการใช้งานแบบซอฟต์แวร์เป็นหลัก ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจของ NVIDIA เช่นกัน เอาล่ะครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นกับการอัปเดตเทคโนโลยีจากทาง NVIDIA ในครั้งนี้ ผมจึงขอยกยอดในการนำเสนอในส่วนของเทคโนโลยีอื่นให้กับผู้ชมในครั้งต่อไป และพบกับการอัปเดตเทคโนโลยีจาก NVIDIA ในครั้งต่อไป สำหรับครั้งนี้ผมคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ Zone Out ที่วันนี้เรานำมาเสนอกันนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ตอนแรกนะครับ ในส่วนของ GeForce นะครับ ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีที่ผมเชื่อว่าระดับ Consumer เนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับ